ป้าหนึ่งทีห้าสองล้านสี่แสน damage ให้คนแต่ว่าไม่มีใครตายนั่นคือดูหาสีทองสามตัวเลยก็ฟูกิซ้ำต่อมากระโดดหาสีทองแตะเรียบร้อยแล้วตาสองตัวก็เราเปิดปืนจักรกลมาฮะจังหวะนี้เท่าไหร่ฮันแน่ฉันเครื่องป่าเราเนี่ยถึงกล้ามาตีเราแบบนี้เนี่ยไม่ได้ฮะทุกคนคุณเกลือจัดฮ่าฮ่าฮ่ามาตีเราแบบนี้เราไม่ได้ทุกคนเพราะงั้นเราทำการไปแก้แค้นแม้ว่าเขาจะแพ้ผมก็เถอะนะมานี่เลยแล้วก็ไปที่โกเคซึ นี่คือตัวที่ผมจะไปแก้แค้นนะทุกคนมาไปที่ปลุกตื่นนี่เลยฮะทุกคนผมได้ทำการเตรียมของไว้ที่เรียบร้อยนะคือผมได้ทำการฟาร์มเศษโซเนี่ยถึงสี่สิบสองเศษเรียบร้อยมาโกเคซึขึ้นสีดาวม่วงซะ ตาต้าชี้มาฮะทุกคนแต่ว่า มาทำไมก็ไม่รู้นะเพราะว่าเราไม่ค่อยเจอโกเอสึร่างสองในนาบาลองเท่าไหร่นะก็มาเราทำการไปเริ่มเลยแล้วกันในเมื่อนายทำแกเราแบบนี้เนี่ยเราต้องรังแกนายคืนแหละนะเอานะคนนี้ใช่ไหมคนนี้แน่นอนเลยทุกคนผมบอกเลยว่าคนนี้แน่นอนฮะมา นี่เลยคนนี้เนี่ยแหละที่มาตีผมเห็นไหมเขาชื่อว่า คุณกบห้าห้าห้านี่มา นายใช่ไหมเอาไปเลยโอเคฮะมาจังหวะนี้มาการโลขอเปิดก่อนทุกคนมารวมหมัดมาเลย นายนะตีเราไม่เข้าหรอกนะ ป้าหนึ่งทีห้าสองล้านสี่แสน damage ให้คนแต่ว่าไม่มีใครตายนั่นคือดูหาสีทองสามตัวเลยก็ฟูกิซ้ำต่อมากระโดดหาสีทองแตะเรียบร้อยแล้วตาสองตัวก็เราเปิดปืนจักรกลมาฮะจังหวะนี้เท่าไหร่ป้าหนึ่งทีห้าล้านเจ็ดแสน damage ฮะ มาสฟ้าห้า stun โอเคเตรียมนามาโอเค ถือว่าดีฮะทุกคนเป็นงานเรียนของเราก็เอามากินแซ่ฟาดทลายภูเขา ป้าเป็นไงเสียล้าน damage ทุกคนนะตาหนึ่งตัวนั้นติดดับฮะทุกคนแล้วก็ เขาคือมาปุ๊บปู้โอ้โหแล้วร้อยฮะสว่างสมุไรเราตายเรียบร้อยเอ้ยยังไม่ตายเหรอนี่เออเดี๋ยวเรื่องฮะทุกคนมา รอบต่อไปคือไม่มีแม้สายฟ้าก็หวานหมูทุกคนถ้าเกิดว่าผมพูดอะไรไม่ดีไปขออภัยนะคือผมพูดด้วยความบันเทิงนะทุกคนมาแล้วก็ ระเบิดปืนจากกลมาให้ยังไงต่อ ป้าหนึ่งทีครับสามารถเจ็ดแสน damage ก็แรงเรื่องเหมือนกันนะตาสองตัวแล้วก็มาทิเตอร์ซันโจตีพานามาแต่ว่า ลาก่อนนะจีนอส ป้าเป็นไงตัวเดียวของเราสี่แสน damage ฮะจีนอสลงไปเรียบร้อยแล้วนะก็ยูโรโจตีมาการโรช็อตคือมา โอเคฮะตามคาดฮะอ่านเกมออกก็ถือว่าชนะแน่นอน แล้วก็ลงไปหมัดมาตัวเดียวห้า damage ละเดียวเท่าไหร่โอเคฮะห้าแสนเก้าหมื่น damage ฮะก็โฟกิกับตีมาใส่ตัวเดียวสี่ล้านแสน damage เหมือนกัน ไวเลอร์ซังโอเคฮะดูดเลือดมาเนาะสิบ สิบเก้า damage นี่ไงแทงเข่าหนึ่งทีฮะโอ้โหไม่เข้าเลยฮะมา ป้าหนึ่งทีฮะโอเคห้าแสน damage ฮะแล้วก็ฟูกิฮารุจะลงมา แล้วก็ฉิวเรื่อยแล้วเหรอเท่าไหร่ ยี่สิบแปด damage งั้นก็ลาก่อนนะมาเทอร์ซัง ป้างมันไงกันเราติดไม่ย่อท้อเอ้ยมันหายเหรอเอ้ยมันติดแล้วเหรอ ไม่หรือว่าเขาไม่มีก็ไม่รู้เหมือนกันฮะแต่ว่าก็ตายนะ กิซันโนยูโนมาห้าห้าหมื่นสี่ damage แล้วก็แทงเข่าใส่เจอโลไปหนึ่งทีแต่ว่าไม่เข้าฮะ อยู่ทางไลน์มาเท่าไหร่โอเคหนึ่งล้านหนึ่งแสน damage แต่ว่าไม่เคยเป็นไรเท่าไหร่นายมาตีเราใช่ไหมเมื่อกี้เรารู้นะนายไม่ต้องมาแก้ตัวเลย ปังมันไงอืมงั้นก็ turn นี้อ่ะลาก่อนแล้วกันนะ นะเปิดเมชั่นเพื่อความเท่หน่อยกัน ดูเต็บพาปังเรียบร้อยทุกคนเสร็จแล้ว damage ฮะเรียบร้อยฮะเรียบร้อย โอเคฮะทุกคนนะเป็นไงบ้างฮะชื่นชอบกันกดไลค์ด้วยนะครับผมทำเพื่อความบันเทิงทุกคนจริงๆแล้วผมต้องการมาทั้งแกเขาคนเดียวนี้เนี่ยแหละฮะทุกคนนะเขาคือหน้าหน้าแกมาเลยนะ <laughs> ขออภัยฮะทุกคนถ้าเกิดว่าพูดอะไรไม่ดีไปขออภัยจริงนะมาฮะคนนี้ก็หน้าพลังเขาสามแสนไปมันจะจบเร็วเกินไปภายใน turn เดียวนะก็ขออภัยแล้วกันนะที่ไม่ได้ตีเขาคืนโอเคคนนี้แหละ คือรอบแรกเนี่ยคือผมแบบน้ำลายเต็มปากเลยผมก็ไปหาน้ำลายมารอบสองคืออัดใหม่เนาะ โอเคฮะงั้นขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฮะสวัสดีครับผมขอบคุณรับชมนะครับวันข้างหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ติดตามรับชมได้เลยนะ
界消えて。